นอกจากการช่วยเหลือการลดความเสี่ยงนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะช่วงเวลานี้ตั้งแต่การระบาดรอบหนึ่งรอบสองรอบสามเนี่ยตลาดสดหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่พบการระบาดโควิด สิบเก้า ค่อนข้างเยอะนอกเหนือจากมีมาตรการในการป้องกันคนซื้อคนขายอย่างเคร่งครัดค่ะจุดหนึ่งนะคะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาสิ่งที่มีการทำควบคู่กันไปด้วยก็คือมาตรการในการสุ่มตรวจเฝ้าระวังความปลอดภัยในอาหารเลยค่ะนี่เป็นมาตรการสำคัญในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะล่าสุดคุณสันติโฉมยงนักข่าวพลเมืองที่นั่นปักหมุดลงพื้นที่สองจุดใหญ่ๆในพระนครศรีอยุธยานะคะคุณผู้ชมทั้งตลาดสดภาชีบริเวณนี้แล้วก็ด้านล่างที่วังน้อยค่ะต้องบอกว่าครั้งนี้เนี่ยคุณสันติเขาไปสุ่ม ดูตัวอย่างมาตรการต่างๆในตลาดจุดที่มีคนใช้บริการเยอะๆนะคะใช้คำว่าสุ่มนะคะเป็นจุดที่มีคนใช้บริการเยอะๆลองดูจุดแรกกันก่อน ตลาดสดภาชีนะคะ หลังจากจุดนี้เนี่ยเขาพบผู้เสียชีวิตจากการระบาดโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ระลอกแรกทำให้ตลาดสดภาชีนั้นเขามีมาตรการเข้มค่ะ คัดกรองแล้วก็ป้องกันโควิด สิบเก้า แต่ว่าปัจจุบันนักข่าวพลเมืองของเรารายงานว่าดูเหมือนมาตรการต่างๆที่ตลาดสดภาชีนั้นน่าจะเริ่มกาดตกนะคะโดยเฉพาะโซนตลาดนัดริมทางรถไฟค่ะ ก็ช่วยกันสอดส่องแล้วก็ร่วมไม้ร่วมมือกันในการตรวจสอบนะคะระหว่างสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจับมือกับหน่วยตรวจสอบเคลื่อนที่เพื่อความปลอดภัยด้านอาหารค่ะ ลงพื้นที่ไปสุ่มเก็บตัวอย่างอาหารสดแบบนี้ค่ะนำไปทดสอบหาสารปนเปื้อนแล้วก็สารห้ามใช้ทั้งสารบอแล็กซ์ฟอกขาวสารกันราฟอร์มาลีนยาฆ่าแมลงแล้วก็น้ำมันทอดซ้ำด้วยนะคะรวมทั้งมีการให้คำแนะนำการป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า เพื่อกระตุ้นให้พ่อค้าแม่ค้าประชาชนที่ไปใช้บริการที่นั่นนะคะได้กาดกันสูงๆกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้หลายคนอาจจะชินๆกันไปบ้างนะคะแต่อย่าลืมว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อตัวเลขผู้เสียชีวิตยังคงมีรายงานกันรายวันเหมือนกันค่ะ จากตลาดสดภาชีค่ะอีกจุดหนึ่งที่ฉันเกริ่นไปด้านล่างบริเวณนี้นะคะ ไปกันที่วังน้อยกันหน่อยค่ะจุดนี้ก็คือตลาดวังน้อยเมืองใหม่นะคะ มีการปักหมุดรายงานภาพหลังไปสำรวจที่นั่นคือจุดนี้พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เหมือนกันทำให้ทางตลาดต้องปิดค่ะแล้วก็มีมาตรการในการป้องกันการระบาดซ้ำอย่างเข้มงวดนะคะ มีการกำหนดทางเข้าออก สิบสอง ประตูคุณผู้ชมให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยแบบนี้ค่ะพี่ๆรปภ.ต้องไปยืนสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็ต้องไปยืนเพื่อให้คนที่ไปที่ตลาดเนี่ยล้างมือนะไปบอกทุกคนล้างมือเว้นระยะห่างเพื่อที่จะทำให้ทุกคนนั้นปลอดจากเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ
ก่อนจะเข้าตลาดวังในตลาดวังน้อย ต้องสแกนก่อนครับ แล้วล้างมือด้วยแอลกอฮอล์แมสต้องต้องปิดทุกคนที่จะเข้าไปในตลาด เราเข้มงวดตรงนี้
แล้วเรื่องทางเข้าออกตอนนี้เรามีทั้งหมดกี่ทางครับ
สิบสองทาง บางคนเขาก็ออกทางนี้เขาก็มาสแกนอีกทีหนึ่ง นะ แล้วก็มาล้างแอลกอฮอล์อีกก่อนจะออกจะอะไร
แหมก็เห็นใจพี่ๆหน่วยรักษาความปลอดภัยเหมือนกันนะคะช่วงนี้อากาศร้อนด้วยแต่ว่าอย่างไรหน้าที่นี้สำคัญค่ะคุณผู้ชมการรักษาความปลอดภัยเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนที่ไปใช้บริการในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยนะคะแล้วก็จะทำให้นักท่องเที่ยวที่อาจจะแวะเวียนไปช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ยได้ปลอดภัยจากโรคอาหารต่างๆที่ไปสุ่มตรวจกันก็จะได้สบายใจคนอยู่บ้านคุณพ่อคุณแม่ซื้อไปให้ทานแม่บ้านซื้อไปนะคะพ่อบ้านก็จะได้อุ่นใจด้วยนะคะ